อืม
มานั่งนี่ก่อนเร็วตัวเละ
วันนี้สิมานั่งนี่
จุดตัวขายตัวขายตัวขายขี้หน้าเร็ว
มา โอ้ย เผาเผาน้ำหนักเท่าไหร่แล้วตอนนี้บอกทุกคนสิ
สี่สิบสาม
น้ำหนักสี่สิบสามอะเท่ากับผู้ใหญ่คนนึงอะอายุเก้าขวบอะ น้ำหนักสี่สิบสามอะ
อือฮึ
เท่ากับผู้หญิงคนนึงเลยอะ
อือฮึ
หอมก่อน
เออจริงๆดูดิพอพอมาเรตติ้งขึ้น
หอมก่อน
ต่อไปเวลาไลฟ์สดเผาช่วยช่วยนั่งอยู่ในในเฟรมด้วยนะ
ไม่อยากมา
ไม่มัน TikTok ชอบไงเห็นไหมเนี่ยโอ้ พอมา พอเผามาปุ๊บเนี่ย
เท่าหนูเลย
ฮะ
เขาบอกว่าเท่าหนูเลยน้ำหนักใช่ไหม เชื่อไหมว่าปิดเทอมอ่ะน้องเผาน้ำหนักขึ้นห้ากิโล ปิดเมื่อเมื่อตอนประมาณเมื่อประมาณสามวีคที่แล้วอะ ปิดไปสองเดือนขึ้นห้ากิโล
เอา
อืม
เดี๋ยวก่อน
มัน มันนี่ก่อน
เดี๋ยวให้หนึ่งร้อย
หน้าเหมือนพ่อเลย
สองร้อยเอา please แป๊บเดียว
I need to pee
หายดีแล้วค่ะ
แป๊บเดียว
เพราะปวดฉี่เดี๋ยวฉี่ราดเลย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวพาไปเข้าห้องน้ำเป็นแบบ
แป๊บ
เอา
ใส่จำมั่มนิดนึง
มานั่งเล่นตรงนี้เดี๋ยวจะให้พิเศษ จะนั่งเล่นเกมตรงนี้ก็ได้
วันนี้ไปซื้อของเล่นมาของเล่นของเผาคืออะไรอยากได้มากไอโยโย่เนี่ยโยโย่ตอนที่เรา
โยโย่อะไร
ที่เรา
เขาเรียกโยโย่ไง
ที่เราเคยเล่นต่อนเด็กๆนี่วันนี้จำได้ไหมมียิ้มก่อนอันนี้เคยเล่นตอนเด็กๆวันนี้
ไม่ใช
อุตส่าห์
อยากได้มากคือวันนี้คือแบบที่โรงเรียนเขาจะมีเป็นแบบเป็นตลาด
มองไม่เห็นเลยว่ะ กินแตงโมน่าอร่อยจัง
อยากได้มาก แตงโมอร่อยมาก
ดูเผาเมื่อกี้พ่อไลฟ์สดอ่ะสามร้อยคน มามีมาช่วยสี่ร้อยคนแล้วดูเผาเด็ สองจุดเก้าเค โอ้ยลูก
มานั่งนี่มานั่งก่อน
ลูก
บายบา
พาไปโชว์พาซื้อ
ย
ลูก
ของได้เลยมาบ้างมา
เผา เผาวันนี้ก่อนนั่งก่อนเร็วขอร้องละได้โปรด
พาไปโชว์เอาของเล่นมาโชว์สิ
ไม่เอา
ได้โปรดละ
โอ้
โหดูดิ มันแสดงว่า TikTok ชอบชอบเด็กเนาะ
อื
เกี่ยวป่ะเกี่ยวป่ะ
ม
นี่พาไปเอาของเล่นมาโชว์ของเล่นอันที่
TikTok
ไม่เอา
สามสิบบาทอ่ะอันนั้นน่ะ
TikTok ชอบเด็กแน่เลยอะ
เร็วพี่ๆเขาเขาต้อง
ไม่มีมันไม่
นึก
หน้าใสมากใช้อะไรเผาขอบคุณด้วย
หาไม่เจอ
เผา
คนเขาให้ของขวัญอยู่เนี่ยเขาให้เขาให้เต็มเลย
ของเล่นหายแล้วเหรอ
เนี่ย
ไม่ยัง
น้องโตมากเอ้ยทำไมเผา
ไปเอามาสิ ก็สี่สิบสามอ่ะ
เอ้
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบกว่า
ยลูกพ่อ ลูกพ่อ
เก้าขวบแล้วครับ
ลูกพ่อ
โอ้ย
ช่วยหน่อยสิอย่างเงี้ยเห็นไหม
เผาเผาไปเอาไอ้ที่หมุนหมุนมามามาให้พี่ๆเขา
คนดูตั้งเยอะตั้งแยะ
อยู่ไหน
ดูเร็ว
สามจุดเก้าเค
ไปเอามา
อยากว่ายน้ำแล้วเนี่ย
บ้าหรือเปล่า
น้องภูไปไหนล่ะคะน้องภูอยู่ค่ะ
ปูเด็ก
พูดดีครับ
ผู้ดิตบอกว่าอย่าอย่าภาวนาอย่าเรียกนะ
พูดดิครับ
เอ้ยทำทำไมเด็กแบบเด็กยุคใหม่เขาไม่ชอบ
มานี่หน่อยลูก
มาโชว์ในไลฟ์สดนิดนึงนิดเดียว
โอ้ยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ มาโชว์ในไลฟ์มาโชว์ตัวในไลฟ์สดนิดนึง
จะบอกนี่
อะไรอ่ะ
เอามามานี่หน่อย
ทำไมเด็กไม่ชอบนะบ้าบอกตอนเออเรียนก็ต้องเครียดอยู่แล้ว
นั่ง
เครียด อะไร
sit down
เออ
sit down
แมทอังกฤษ
นั่งก่อนแป๊บนึงแป๊บเดียวโชว์
แล้วก็ แล้วก็ก็ต้องมาบ้านอีกแล้วก็พ่อพ่อบอกก็บอกให้มาไลฟ์สด
เอ๊ะทำไมตรงนี้ไม่หายอ่ะ เดี๋ยวจะเอายาทาให้ หน้าเหยวันนี้ไปกินอะไรที่โรงเรียนพูด
อ่ะยิ้มหน่อยสิแม่
วันนี้ไปกินอะไรที่โรงเรียนมา
ทำไมเด็กวัยรุ่นเนี่ยทำไมมันชอบทำหน้าอย่างเงี้ย
อะไร อะไร
อ่ะแต่ถ้าผู้ดิตอยากไปป่ะถ้าอยากไปผู้ดิตเต้นบาบาบาดาบาดาบาดาอะไรของผู้ดิตหนึ่งที
วันนี้ไปกินอะไรมาพูดสิ
ลืม
ไม่ต้องลืมพูดมาดีๆ พิซซ่า
ไม่ใช่
อะไร
สี่จุดสี่ เค
ขนมปัง
โอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
ขนมปังอะไรคะ ขนมปังเหรอคะ
เออไปหาของกินละ
เออ
น้องเผาชื่ออะไรครับ ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
เผา
น้องพ่อ
ไม่ใช่ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ทำไมทำไมชื่อมันยาวจังทำไมชื่อไม่พูด
สี่จุดห้าเค โหเผาเยอะมากนะเนี่ย
เผาเอาพูดสิ
พ่อ พ่อไม่เคยไลฟ์สดแล้ว สี่จุดห้า เค มานานนะ
ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ตอนนั้นเราได้เท่าไหร่นะ
ดูมะพร้าวสิ
หกหกกว่า
ตอนนั้นเรา เจ็ด เค ป่ะ
ไม่สิบเค
เคยเถอะเหรอ
เคย
ไม่ถึง สิบ เค เลยเหรอ
ถึงถึง
จะเป็นไปได้ยังไง
เขาบอกเมื่อกี้
โอ้ยขามามีจะหลุด
เขาบอกโชว์มะพร้าวสิ
คนพี่อยู่ไหน
เขาบอกโชว์มะพร้าวสิ
โชว์แล้วไม่เห็นใครดูเลย
โชว์
มองไม่เห็นเผา เผา อ่ะเผาอ่ะถ้าเผาอ่านประโยคนึงนะภาษาไทยอ่านออกปุ๊บนะพ่อให้นั่นเลย
โอเค ไลฟ์แล้ว
ไม่จ้องไม่ใช่ไลฟ์ <laughs> ไม่ใช่ไลฟ์แล้วนะไม่ใช่อันนั้นภาษาอังกฤษเอาภาษาไทยฝึกอ่านภาษาไทยแล้วนี่เนี่ยประโยคนี้อ่ะ
Can I have my slinky?
ไม่เอาพูดภาษาไทย อะไรอย่างเงี้ย
สวัสสวัสดี
สวัสดีมีที่ไหนหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
เอาดีๆ
สวัสดีคือ นี่เรียนภาษาไทยมาปะเนี่ย
เอา เร็ว
ช่วยเขียนภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
เอาภาษาไทยพูดภาษาไทย
เขียนภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับผมขี้เกียจเขียน
เอาเลยเลยเนี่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 ยนอนน้ำเอกเลย
น่ารัก
โอ้ยอันนี้มันสั้นไปเอานี้ดิ
เออ
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
น่ารักมากๆ
เอาเต็มประโยคเต็มเต็มประโยค
โอ้ ย
เร็ว โอเคงั้นพ่อป๋อไม่ ไม่นั่นแล้วนะ
ใจร้าย
<laughs> ไม่ใจร้ายเลย
นี่คือคำพูดติดปากของเผานะ
ใจร้าย
ไม่ใจร้าย
ใจร้าย ลงเต่าดิ
เมีย
อ่ะไปได้ละสวัสดีก่อนพาวงั้นสวัสดีเป็นเรื่องเป็นราวก่อน
นี่ไงเขาเขียนว่า
อะไรอะ
Hello handsome boy
อ่ะพ่อขอของขวัญหนึ่งอย่างครับเดี๋ยวเผื่อเผื่อได้
ขอดอกไม้หนึ่งอันนะครับ
ดอกไม้เหรอ
อ่ะขออะไรนะ
ดอกไม้
ดอกไม้
โอ้โหขอดอกไม้ขอทั้งทีขออะไรที่
นี่ไงดอกไม้ได้แล้วโอเคบายบาย
ขอบคุณครับเดี๋ยวสิขอทั้งทีขอที่มันแบบตุ๊ดตืดหน่อยที่ตุ๊ดตืดหน่อย
โอ้ย
เอาอยากได้อะไรอ่ะตอนนี้ของขวัญอะไรเขากำลังแบบฮิตฮิตมั้งอะครับ
ดอกไม้
ขอของขวัญอะไรที่แบบเขากำลังฮิตฮิตอ่ะ
ว่าบอกจะพูดว่า TikTok Universe ไหม
โอ้มันแพงไปแพงไป
โอ้โห
แค่แกล้งแค่แกล้ง
แพงไป
ป๊อปป๋ออ่ะจะพูด TikTok Universe
เออนี่นี่เขาให้หัวใจ
โอ้ยให้หัวใจ
บายบาย
เออ บายบาย
ถ้าเอาของเล่นเผามาให้หมามีดูดิ
หมวกหมู
ซื้ออะไรไปบ้างเนี่ยแพงแพง
พอไปว่ายน้ำเลยนะ
ดีขึ้นแล้วค่ะอุ้ยไม่ได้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 เป็นหวัด
ไม่ได้คุณเป็นหวัด
หายแล้ว
เดี๋ยวพ่อป๋อจะไปวิ่งแล้วไปวิ่งป่ะ
ไม่ได้ไป
มันมีวันนี้เขาไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เอา
ไม่ได้เสียงยังอุ้ยอยู่เลย
ฮัลโหลกลับมาแล้ว
มาหามามีสิครับ
มาขอหนึ่งทีแล้วพูดอีกแล้ว
มา
ฮะ
พูดพูดอีกมาพูดหน่อยบอกว่าสวัสดีครับ
มาใกล้ๆนั่งนี้มานั่งนี้
สวัสดีครับ
มานั่งนี้
นั่งนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้สวัสดีครับ
อืม
กินขนมปังมาเหรอลูก
อือหือ
ไม่ยิ้มเลยไม่ยิ้มพ่อเลยอุ้ย
อืมอะไร
ดูหน้าเด็ก
ทำไมหน้าเป็นงั้นอ่ะ
ไปกินอะไรมาไง
พูดดิไปแอบกินอะไรมารู้เลย <laughs> แอบกินอะไรมาเนี่ย
แอบกินอะไรมา
พ่อแม่รู้อ่ะคิดดูแล้วกัน
กินของ
อะไรอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
ไม่บอกครับ
พูดมากินไปแล้วไม่เป็นไร
เดี๋ยวบอกแล้วพิซซ่าชัวร์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชัวร์
ขนมปัง
ใช่ไหม
ขนมปัง
ขนมปัง
ไม่เป็นไรหรอกกินเถอะ ลูกผู้ชายมันก็อย่างนี้แหละหน้าเนอแหกบ้างเพราะว่ากิน
อุ้ยผู้ดิดมาได้ห้าเลยอ่ะ
พูดดิ โอ้พูดดิมา ห้าเค พูดดิมานั่งก่อนแป๊บเดียว
มานี่
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที อ่าถ้าอ่านพูดดิอ่านอ่านอ่านได้อ่านประโยคเอ้ยพูดดิอ่านได้อยู่แล้วเนาะอันนี้อ่านได้ไหมเร็วๆอ่านเนี้ยอ่ะ
มองไม่เห็น
เอาใกล้ๆสิเข้าใกล้ๆ
ก็เข้ามาที่เธอมาที่
จะอ่านยังไงมันเร็วอ่ะ
นี่ไงเนี่ยน้องอะไร เออมันเร็วมันเร็วอ่ะ
กินชีสแล้ว
ลูกบ้านนี้ไม่ค่อยชอบออกกล้อง
พี่ว่าเป็นทุกบ้านป่ะ ที่ว่าลูกไม่ชอบออกกล้องเนี่ยอะ โอ้โหคนดูเยอะมากเลยอ่ะนี่
บ้านนี้แบบ
เพราะเด็กนะเขาไม่ได้มาดู
ดีแล้วค่ะเอ๋ดีขึ้นแล้วค่ะ
เขาไม่ได้มาดูเรานะ
พี่ภูโตแล้วตอนนี้พี่ภูอายุสิบสองขวบสูงหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ
สวัสดีทุกๆคนนะครับกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราไม่น่าเชื่อเลยว่า คือพวกคุณจะมาดูพวกเราเยอะขนาดนี้ คือนี่แสดงว่าจับทริคได้อย่างคือพี่ TikTok เขานำส่งนะ
อ่า
เออคือหมายความว่าตอนแรกเนี่ยไม่มี TikTok เขาไม่นำส่งไง
อืม
ยิ่งพี่คนเดียวนะ TikTok ไม่นำส่งเลย
อ่า
คือส่งกูไปไหนก็ไม่รู้
ขอบคุณนะคะบอกน้องหล่อมาก
เออแล้วเสร็จแล้วพอแบบเด็กๆมาเหมือน เป็นเชื้อนำเลยอ่ะเออ วิ่งแกร็บไปส่งบ้านพี่เอด้วยโอ้ต้องบอกเลยผมเคยวิ่งแกร็บไปส่งบ้านพี่เอด้วย
อะไรนะ สั่งอาหารบ่อย
โอ้ย เออบ้านนี้ไม่ทำกับข้าวไงสั่งอาหารบ่อย
ทำ ทำกับข้าวให้ลูกแต่ว่าของผู้ใหญ่สั่งเอา
เอางี้ขอบคุณมากครับของขวัญ คือยุคนี้นะถ้าเอาจริงๆอ่ะไลฟ์คนเดียวเหนื่อยแล้วนะ ต้องไลฟ์เป็นทีม
จ้ะ จ้ะ
เพราะว่าคนเขาก็จะได้ดูหลักโอ้โห ห้าจุดห้าเค
เดี๋ยวจะออกไปวิ่ง
โอ้โหสุดยอด สุดยอด
ตอนนี้เอกกิจกรรมของเอกกับพี่ป๋อคือการวิ่ง วิ่งตอนเย็น
โอ้
วิ่งประมาณห้าโล
เสื้อสวยเสื้อใครสวยฮะ
น่าจะเสื้อพี่ไม่ใช่เสื้อเอก
เอ่อตอนนี้ใครอยากถามอะไรถามได้เลยนะก่อนที่พวกเราจะเริ่มไปวิ่ง
ขอบคุณนะคะ
คุณเอหน้าเหมือน เหมือนใคร แอนบอย คือใครวะ น้องเอเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นแล้วค่ะทุกคนค่ะออกกำลังกาย เต็มเหนียวเลยค่ะตอนนี้
จริงๆมันก็ต้องอยู่ที่ออกกำลังกายนะว่าไหม
แต่ว่า
หล่อเหมือนเดิมนะครับคนดูเยอะเยอะมาก
มันก็ทำให้เรามันก็ทำให้เราแบบว่าหันมาแบบ
เยอะมากปกติสามร้อยคน
หันมาออกกำลังกายดูแลตัวเองนะทุกคน
สามสี่โอ้ยขอบคุณครับได้ของขวัญด้วยคุณดวงใจ เออ ฝนตกไหมอ๋อใกล้แล้วนะ
ใกล้ตกแล้วแล้วชอบตกนะคือฝนเนี่ยชอบตกตอนตอนอะไรรู้ป่ะลูกเลิกเรียน
อืม
กับตอนที่เราจะออกกำลัง
ออกไปวิ่งนะ
ทุกวันเมื่อวานนะวิ่งวิ่งหนีฝนกันอะ หัวเปียกไปหมดเลย
อืม เผา พอพอนั่นเรียกเผา
น้ำจะท่วมไหมเนาะตกขนาดเนี้ยตกทั้งวันเลยอะ
หืม
ฮะ หน้าตาดีทั้งบ้านขอบคุณนะคะ ดีขึ้นแล้วค่ะ
วันนี้
เผา
ครับผ ม
นะ
เผามานี่ก่อน
มันมีโดนัทเหลือไหมอ่ะ
โดนัทเหรอพ่อป๋อกินไปเมื่อวาน
ขนมปังเกลือ
เผามานี่ก่อนเดี๋ยวมานั่งนี่ก่อนแป๊บเดียว
ขนมปังเกลือเผากินหมดแล้ว
เดี๋ยวเรียกมาเรียกเลขเรตติ้งให้หน่อย เร็ว เอาเวลาสมมุติเราจะอ้อนวอนอะไรอย่างเราก็แอคจังเลยนะ เดี๋ยวนี้แอคแอค อืม แล้วทำไมต้องทำหน้าอย่างเงี้ย ฮะทำหน้าให้มันแบบ
ตาตกตาตก
ทำหน้าให้มันแบบดีๆมี
เดี๋ยวกันนะไขลานก่อน
ทำหน้าให้ดีๆมีความสุขหน่อยได้ไหม
ใส่ถ่านก่อน เผา
พาวบอกพี่ๆเขาหน่อยว่าช่วยไปดู YouTube หน่อยปอสกิดเอ on แน่ on แล้ว
พูดสิ
อะไรนะ
อะไรนะ
ชื่อมันแปลก
อ่ะไปสิพูดเร็ว ช่วยไปดู YouTube หน่อยนะครับ
ช่วยไปดู YouTube Lawn of Grass
เอาดีๆสิพาวทำอะไรไม่ได้สักอย่าง
นั่นก็ขอของพี่ภูไง
ช่องป๋อสกิดเอ
โอ้ ดูสิ
เอาทุกคนอย่าลืมไปดูนะคะ YouTube นะ อี พี ใหม่ของบ้านเรานะ พาไป
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
พาไปอัมพวามานะคะ
เวลาพอจะให้พูดนะ เริ่มมา
สนุกมากเลยไปดูนะ เป็นกำลังใจให้บ้านเราด้วยนะคะ ที่แอปแดงนะ
แล้วมาทำหน้าอย่างนี้แล้วมันก็จะยังไง ฮะ
พี่ป๋อห้ามชื่อผู้แอปค่ะ เอ้ย ห้าม ห้ามพูดชื่อแอปค่ะ
พูดไปแล้วอะ
เออ
โดนแบน
บ้านแดงนะ
เขาบอกถ้าโดนแบนอย่า
ไม่แบนหรอก
หล่อเหมือนพ่อเลย
ไม่แบนหรอก
ผมดูแอปแดงพี่ตลอดขอบคุณค่ะ ออนแล้วนะคะ ตอนนี้ไปดูได้เลย
ออนยัง
ห้าโมงปะ
ห้าโมง
พาไว้ผมเหนียวอ่ะ
ฮะ
เหนียวมากเลย อยากกินส้มตำอ่ะ
อ่ะเผาลุกได้ละ นี่เผาแกล้งรู้เลยเนี่ยแกล้ง อ่ะลุกไปเลยลุกไปเลยถ้าตอนนี้ตอบตอบ
ป๋อสกิดเอค่ะ ชื่อป๋อสกิดเอ ขอบคุณนะคะ น้องหมีน้อย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไป
ดูตลอดเลยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเผา
เอ้าเรามาเกาตรงหน้ากล้อง